คณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานกสทช.เสนอควรขยายเวลาสัญญาสัมปทานทีวีดิจิทัลออกไปจนกว่าจะแก้กฎหมายเสร็จครับกสทช.ได้คะแนนประเมินอยู่ในระดับดีนะครับโดยคณะกรรมการขอให้เร่งจัดทำแผนแม่บทป้องกันอาชญากรรมออนไลน์และปรับปรุงกฎหมายให้มีความทันสมัยที่สำคัญคือเสนอให้ขยายระยะเวลาสัมปทานทีวีดิจิทัลที่กำลังจะครบอายุในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ให้กับผู้ประกอบการที่ถือสัมปทานความคมชัดระบบ เอช ดี ออกไปจนกว่าจะแก้ไขกฎหมายเสร็จและยกเลิกช่องสัญญาณความคมชัดระดับ เอส ดี ขอให้กสทช.เร่งแก้ปัญหา คอลเซ็นเตอร์โดยเสนอให้รัฐบาลกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติและตั้งศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยด้านนางสาวพิรงรองรามสูตรกรรมการกสทช.ยืนยันครับว่าที่ผ่านมาได้หารือกับผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลมาโดยตลอดคาดว่าภายในไตรมาสสามของปีนี้ก็จะมีแผนออกมาว่าจะมีแนวทางอย่างไรหลังครบอายุสัญญาสัมปทานอย่างไรก็ตามความเห็นและข้อเสนอแนะทั้งหมดจะส่งกลับไปให้กสทช.พิจารณาสรุปเป็นรายงานเสนอต่อรัฐสภาต่อไปครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ